และว่าบัดนี้สาวพองฟังความเว้าเป็นเล่ามาคือสิแม่น วัดโพธิ์ทองกำลังเปลี่ยนบ่มีผู้สืบสร้างอารามกวางกะมนมองเฮอ หลวงพี่อวมศิลาจากลูกน้องไผสิอยู่ของวัดโอ้ยเด้ นอ บ่มีคนมาปักสลากบุญกฐินไว้ คาดว่าตัวในใจสึกกะสึกมาถอนมาเอาเมียไว้เทียมข้าง สาวบ้านโพธารามมีค่อยไว้ถ้ารับตอนประสงค์สอนห่วมผู้ใด จันหอมเอ๋ย โตสิพ่อรับได้จานศึกใหม่บ่ได้หมอ หากว่าใส่แน่นพอได้กล่อมกันพันเกี่ยว และเดี๋ยวนี้ถึงยามหน้าแล้วฤดูการสิเก็บเกี่ยวเสียวเอ๋ยเสียวเฮาสิติดต่อให้คันโต ใด ไฟประสงค์หงลอยว่าเอ๋ยโอ้ยโอ้ยเด ละนะ